านรับผิดชอบคือสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสงขลานะครับ ซึ่งในทุกปีเนี่ยเราก็จะมีการประชุมในลักษณะส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของการประชุมประธานนะครับ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาท่านมหามะพีสกรีวาแมนะครับ
ค่ะ เรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาท่านมามะพีสตรีวาแมนะคะประธานในพิธีและความสำคัญกับคณะกรรมการชุดนี้นะคะหลายท่านก็คงจะเป็นคณะได้รับความอนุเคราะห์นะคะจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาที่มาเป็นประธานในพิธีในวันนี้นะคะได้รวบรวมข้อมูลทั้งหมดที่ได้จากท่านคณะกรรมการทุกท่านนะคะนำไปวิเคราะห์ในครั้งนี้ค่ะวาระระเบียบวาระการประชุมที่หนึ่งนะคะเรื่องประธาน
ขออนุญาตระเบียบวาระที่หนึ่งครับ เรื่อง ประธานแจ้งให้ประธานคณะกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติในสมัยนั้นนะครับ ซึ่ง ลงนามสั่งการเมื่อวันที่ สิบสี่ หน้าที่ตามที่ปรากฏ ผมเชื่อว่าทุกท่านมีเอกสารนะครับ ตามที่ปรากฏในเอกสารมีประเด็นเนื่องจากว่าเป็นการประชุม ครั้งที่หนึ่งนะครับ ต่อไประเบียบวาระ
เข้าสู่ระเบียบวาระที่สามนะคะเรื่องที่ทราบค่ะเรื่องเพื่อทราบค่ะ และเกิดพฤติกรรมที่เหมาะสมเสริมสร้างค่านิยมที่ดีในสังคมนะ ของ ระดับชาตินะคะยกตัวอย่างเช่นถ้าเราจะหนุนเสริมเรื่องนะคะแล้วก็กระทรวงดีอีค่ะก็ได้ดำเนินการในเรื่องนะคะก็โดยการส่งข้อความเข้ามาที่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเรา สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสงขลาเราก็จะสร้างระบบที่เป็นเครือข่ายของสื่อสารทาง เป็นสื่อบุคคลที่กรมประชาสัมพันธ์ได้ดำเนินการแล้วก็ผนวกกับในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เองดูแลในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นส่วนประสานก็คือสปตจะดูในเรื่องของบัณฑิตอาสาซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้เราถือเป็นชาติฉบับที่ห้าค่ะพศสองพันห้าร้อยสิบหกถึงสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบนะคะซึ่งสอดการพักชำระหนี้ของเกษตรกรค่ะ หนึ่งจุดหก นะคะการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษนะไทยและอาหารไทย หนึ่งจุดห้า นะคะมาตรฐานการส่งเสริมและการสนับสนุนธุรกิจเช่นเรื่องของโควิด สิบเก้า นะคะตอนนี้หลายคนบอกว่าทำไมข่าวสารเงียบไปติดนะคะ สองจุดสี่ ค่ะเรื่องการดูแลสุขภาพจิตของประชาชนในทุกช่วงวัยนะคะ
ของจังหวัดที่เกี่ยวข้องที่ว่าทางประชาสัมพันธ์คณะอนุกรรมการจะได้รับทราบร่วมกันนะครับ ก็คือว่าเพื่อจะกระตุ้นการรับรู้แล้วก็สร้างสรรค์กิจกรรมท่องเที่ยว
ขลามีเยอะนั่นคือผลงานของสภาวัฒนธรรมจังหวัด แล้วก็วัฒนธรรมจังหวัด คือจริงๆแล้ว
อย่าอย่าคาดหวังว่า